อ่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับเกมเรียกข้าว่าท่านอ๋องเหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆผมจะพามาแนะนำเกี่ยวกับกองทุนเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับสำหรับ ผู้เล่นใหม่นะครับที่ต้องการสร้างตัวละครใหม่ไปยังเซิร์ฟต่างๆนะครับก็ มันจะมีกองทุนเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับสำหรับ ช่วยเหลือการเล่นให้ง่ายขึ้นนะครับก็ต้อง อ่าผมมาตอบคำถามให้ท่านแฟรงค์ครับแล้วนะครับท่านแฟรงค์ครับถามมาว่า อยากจะรู้เกี่ยวกับกองทุนเปิดเซิร์ฟเวอร์ครับว่ามันจะคุ้มหรือไม่นะครับคลิปนี้มีคำตอบนะครับว่าคุ้มหรือไม่นะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทั้งท่านแฟรงค์ครับด้วยนะครับสำหรับคำถามนะ โอเค วันนี้เดี๋ยวมาไขข้อข้องใจกัน นี่นะครับเพื่อนๆก็กองทุนเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับมันจะมีเฉพาะ เซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับแล้วก็ การขายของเขาเนี่ยเพื่อนๆ ผู้เล่นจะต้องสร้างตัวละครในเจ็ดวัน นะครับซื้อกองทุนเปิดเซิร์ฟเวอร์หลังเจ็ดวันหากคุณไม่ซื้อกองทุนเปิดเซิร์ฟ กิจกรรมนี้จะหายไปตลอดกาลนะ โอ้โห จี เอ็ม ก็ใช้คำพูด โหดร้ายเหมือนกันนะครับก็ สรุปเลยนะเพื่อนๆคือหลังจากเพื่อนๆสร้างตัวละครใหม่ภายในเจ็ดวันนะครับมันจะมีกองทุนเปิดเซิร์ฟเวอร์ให้เพื่อนๆซื้อได้ภายในเจ็ดวันเท่านั้น ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ซื้อภายในเจ็ดวัน กองทุนเนี่ยมันจะหายไปทันทีนะครับ แล้วก็จะไม่มีโอกาสซื้อได้นะครับสำหรับผู้เล่นเก่าที่เซิร์ฟเวอร์ต้นๆนะครับจะไม่มีโอกาสซื้อแล้วนะเพื่อนๆมันจะมาเฉพาะเซิร์ฟเวอร์หลังๆนะครับ แล้วมันจะคุ้มหรือไม่นะเพื่อนๆ เขาบอกว่ากองทุนเนี่ยมีอายุสามปี ดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะได้ครบรางวัลของครบครบทั้งหมดตามนี้นะเพื่อนๆมันจะเมื่อเพื่อนๆ เลื่อนยศ เลื่อนขั้นเนี่ยเป็นขุนนางหลักหกขุนนางรองห้าขุนนางหลักห้าเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงขุนนางหลักสี่นะครับภายในเวลาสามปีเพื่อนๆจะได้รับของรางวัลตรงเนี้ยทั้งหมด นะครับผม ตรงนี้เขาดอกจันไว้ว่าซื้อแล้วเพิ่มค่า VIP แต่ไม่คิดรางวัลเติมเงินและเติมเงินครั้งแรก ดังนั้นมันจะเพิ่มค่า VIP ให้นะครับ แล้วก็ แต่ว่าจะไม่คิดรางวัลเติมเงินกับเติมเงินครั้งแรกนะครับ หมายความว่ารางวัลเติมเงินครั้งแรกตรงเนี้ยเพื่อนๆ มันจะทวีคูณเขาจะไม่คิดให้ แต่ว่าจะคิดค่า VIP ให้ อ่า ดังนั้นแล้วมาดูกันเพื่อนๆว่ากองทุนเนี่ยมันคุ้มหรือไม่นะครับ ผมลองคิดเฉพาะตำลึงนะเพื่อนๆ ซื้อในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพื่อนๆ ตำลึงทั้งหมดเนี่ยเพื่อนๆ ที่เราได้รับนะครับ ไม่รวมของนะ เฉพาะตำลึงผมลองคำนวณแล้วได้ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย ตำลึง <coughs> อ่าขออภัยครับ ในเวลา เอ้ย ในจำนวนเงิน เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะเพื่อนๆ ได้ถึง หมื่นสามพัน เลยนะเพื่อนๆ แล้วถ้าเกิดเรามาดูตรงนี้ล่ะเพื่อนๆ ถ้าเราเติม เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ผมตีไปว่าเราเติมแพ็ค หนึ่งพันห้าสิบ บาทเลยเพื่อนๆ แล้วก็ได้รางวัลเติมเงินทวีคูณด้วย คือ สองพันสี่สิบ ตำลึงคูณสองก็จะเป็น สี่พันแปดสิบ ตำลึง ถ้าเพื่อนๆมาเติมเงินตรงนี้ หนึ่งพันห้าสิบ บาท ได้เพียงแค่ สี่พันแปดสิบ ตำลึง แต่ถ้าเพื่อนๆเล่นกองทุนเปิดเซิร์ฟเวอร์แล้วเพื่อนๆจะจริงจังกับเซิร์ฟนี้อยู่แล้วนะ ถ้าเพื่อนๆวางแผนไว้นะว่าจะจริงจังกับเซิร์ฟนี้นะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ได้ถึง หมื่นสามพัน ตำลึง หมื่นสามพันสามร้อย ตำลึง ดังนั้นสรุปเลยนะเพื่อนๆกองทุนเปิดเซิร์ฟเวอร์คุ้มจริงๆนะครับ แต่มีข้อแม้อย่างหนึ่งคือเพื่อนๆต้องไปถึงขุนนางหลักสี่ภายในระยะเวลา สาม ปีนะครับ ซึ่งผมบอกตรงๆว่ามันถึงอยู่แล้วเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเล่นจริงจังนะครับ เดี๋ยวมาดูเซิร์ฟหลักผมก่อนนะ เซิร์ฟหลักผมเล่นมาที่ สี่ร้อยเจ็ด วันแล้ว ก็คือปีกับอีกนิดๆนะเพื่อนๆ ปีกับอีกนิดๆขึ้นมาหลักสองแล้วนะครับ ดังนั้นก็คือสรุปเลยเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆต้องการขึ้นหลักสี่ใช่ไหมแป๊บหนึ่ง กองทุนเปิดเซิร์ฟเวอร์ขึ้นถึงหลักสี่ใช้เวลาเต็มที่เลยนะเพื่อนๆประมาณไม่ถึงปีนะครับ ก็สามารถขึ้นหลักสี่ได้ แล้วก็เพื่อนๆจะได้รับของรางวัลตรงนี้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย ตำลึง ดังนั้น ฟันธงเลยเพื่อนๆว่ากองทุนเปิดเซิร์ฟคุ้มจริงๆนะครับ แล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งเพื่อนๆว่า ซื้อแล้วเพิ่มค่า VIP แต่ไม่คิดรางวัลเติมเงินใช่ไหม และเติมเงินครั้งแรก แล้วจะมีคำถามมาว่าเฮ้ย แล้วมันเพิ่มค่า VIP เท่าไหร่ใช่ไหมเพื่อนๆ เพราะว่าตามเนี่ยเขาจะบอกว่าเติมเงิน สามร้อย ตำลึง สามารถเปิด VIP หนึ่ง ได้นะครับ แล้วก็เติมเงิน หนึ่งพัน ตำลึง เปิด วี สอง เติม สองห้าหกศูนย์ ตำลึง เปิด วี สาม ไปเรื่อยๆ ดังนั้นตรงเนี้ยแพ็คเนี่ยเพื่อนๆ มันจะได้ตำลึงเป็นการรับของใช่ไหมครับ เราจะไม่สามารถรู้ได้ว่าเฮ้ย มันเพิ่ม VIP เท่าไหร่ อ่า อ่ะ ผมก็ให้คนไปถาม จี เอ็ม ให้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณไปถาม จี เอ็ม ให้นะครับว่า กองทุนนี้เขาเพิ่มค่า VIP กี่ตำลึงนะครับ ก็เป็นคำถามให้เพื่อนๆนะครับ เป็นคำตอบให้เพื่อนๆที่ยังลังเลอยู่นะครับ ไม่กล้าเติมนะครับ มันให้ถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ตำลึงเลยนะเพื่อนๆ อืม ดังนั้น เจ็ดเก้าเก้า ได้ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ตำลึงนะครับ เนี่ย ถาม จี เอ็ม ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ดังนั้น confirm เลยนะครับ สรุปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อนๆ ได้ หนึ่งหกแปดศูนย์ ตำลึงนะครับ ดังนั้นก็คือเพื่อนๆจะขึ้นมาถึง VIP สอง ทันทีนะครับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ตำลึง ขึ้นมาถึง VIP สอง ทันทีนะครับ ในช่วงเริ่มต้นเกมนะครับ แล้วเพื่อนๆก็จะได้ อ่า ไม่คิดรางวัลเติมเงินและเติมเงินครั้งแรก ถ้าแล้วเพื่อนๆ แต่เพื่อนๆจะไม่ได้ทอมมี่นะครับ ซึ่งทอมมี่เพื่อนๆเติมแค่ หกสิบ บาทก็ได้นะครับ แล้วก็ VIP สอง เพื่อนๆก็จะได้แก้วลิยามาทันที ง่ายๆเลยครับ สบายสบาย ดังนั้นไขข้อข้องใจเรียบร้อยแล้วนะครับ กับกองทุนนี้ confirm ว่าคุ้มนะครับ แล้วก็เพิ่มค่า VIP ให้ถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ตำลึงนะครับ ไขข้อข้องใจเรียบร้อยนะครับ ดังนั้นภายใน เจ็ด วันแรกเนี่ยเพื่อนๆ มันจะมีกิจกรรมโบนัส เจ็ด วันมาด้วย ถ้าเพื่อนๆ login ครบก็ได้ อ่า คนโทรมา แล้วก็ได้โฉมงามทาวีมาด้วย ดังนั้นก็แนะนำให้ซื้อนะครับ <laughs> ผมถ้าจะเล่นจริงจัง ส่วนโบนัส สามสิบ วันกับโบนัส สามร้อยหกสิบห้า วัน ผมก็บอกไว้ตรงนี้เลยว่าคุ้มเหมือนกันเพื่อนๆ เพราะว่าเราจะเล่นได้รับตำลึงฟรีทุกๆวัน วันละร้อย วันละร้อยตำลึงนะครับ ทั้งแต่ละแพ็คนะเพื่อนๆ ถ้าจะเล่นจริงจังก็แนะนำว่ากองทุนเปิดเซิร์ฟเป็นคำตอบที่ใช้ได้อยู่ สำหรับวันนี้ก็ไขข้อข้องใจให้ท่าน เอ่อ ท่านแฟรงค์ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ขอให้เล่นเกมให้สนุกนะครับ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืม <laughs> ฝากกดติดตามให้กำลังใจหน่อยนะครับ เดี๋ยว จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็คลิป เทคนิคต่างๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยตรงไหนก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้นะ ผมจะไล่ตอบคอมเมนต์ให้หมดนะครับผมถ้าผมรู้ผมจะมาตอบให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เล่นเกมให้สนุกนะครับ ขอบคุณนะครับ